ก็มี FC นะครับขอกันเข้ามามากมายนะครับว่าเมื่อไหร่จะพาจิ๊กซอชิ้นสำคัญอีกหนึ่งชิ้นในเรื่องราวประวัติศาสตร์ของตี๋ใหญ่มาสักที ไปเจอพี่ตี๋ใหญ่แล้วตอนนั้นนะครับรูปร่างสูงโปร่งนะครับปากแดงสวยมากพี่ตีก็ถามเลยคนนี้ใคร
เราก็เลยบอกว่าน้องคนนี้คนนี้เขาโอ้
มีญาติพี่น้องอะไรเป็นตำรวจใช่ไหม
มี
ตี๋ใหญ่เนี่ยก่อนเขาทำงานเขาดูลาดเรานาน
เขาไปเป็นครึ่งเดือนแล้ว
ครึ่งเดือนเลยเหรอพี่แล้วในขณะที่เขาทำงานกันอยู่ร้านทองพี่อยู่ตรงไหน
ใช่ อยู่ฝั่งข้ามพี่ตีเอาปืนจ่อคนที่ขายทอง
เจ้าของร้าน
ใช่และอีกคนนึงเกี่ยวใส่เป้เกี่ยวใส่เป้
ตี๋ใหญ่เนี่ย ได้ไปช่วยเพื่อน
ใช่
แหกคุกราชบุรี
เขาใช้ปืนสั้น
เขาใช้ปืนสั้นกันวันนั้น
เดินไปเลยที่สารวัตรทหาร
ตอนนั้นพี่ยืนอยู่ตรงนั้นเลยถูกไหม
นั่งอยู่เลย
<laughs> เพราะพี่เป็นคนเบิกตัวมา
ใช่ก็ตำรวจก็ยังตามล่าอยู่
ก็ตามล่าก็คือว่าหาหลักฐานไม่ได้เพราะเราเอาไฮโดรเจนล้างเขม่าไปหมดแล้ว
ใช่ แล้วพอใครปล้นอะไรพี่เป็นคนเก็บเสื้อผ้าไปฝังดิน ตำรวจมาเป็นร้อยสองฝั่งดักเลยเข้านัดเดียว ที่เหลือนี่เป็นจำ
ที่ จริงป่ะพี่
จริง M16 อ่ะ
M16 พี่เบิ้มเข้านัดเดียว
เข้านัดเนี้ยไม่ทะลุด้วยตุง
เปลี่ยนประวัติศาสตร์ไปหมดเลยนะพี่สมบัติเนี่ย